ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็ฝากนะครับให้ทุกคนนะครับกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับแล้วตอนนี้ผมก็มีระบบสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีแจ้งข่าวสารทาง Discord อีกด้วยแล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ใน Discord นะผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ขอให้รับชมคลิปให้สนุกครับ
คลิปนี้ผมอาจจะเสียงแปลกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบทส่งท้ายนะครับ หรือว่าบทที่แปด ก็จะเป็นบทสุดท้ายของเล่มที่สิบนะครับ แล้วก็จะมีพวกเรื่องสั้นนะครับต่างๆนะที่ผมนะจะเอาลงไว้สำหรับสมาชิกนะครับ เริ่มต้นมานะก็เหมือนว่าซากายานินะครับจะมารอที่หน้าห้องพักครู ในขณะที่คามุโระนะครับยังอยู่ในห้องพักครูนะครับ ตัวเธอนะก็ยืนรออยู่คนเดียว แต่สักพักไอโนโคจิก็ได้มาถามนะครับว่าเธอรอคามุโระอย่างนั้นเหรอ ซึ่งซากายานิก็ได้ถามกลับนะครับว่าไอโนโคจิคงได้ยินข่าวลือมาบ้างแล้วใช่ไหมซึ่งไอโนโคจิก็ได้ยินมาจากคิโตะนะครับ ในตอนที่ไอโนโคจิไปสำรวจห้อง เอ หลังจบการสอบ และเหมือนว่าไอโนโคจิก็จะบอกนะว่ามันอาจจะไม่เหมาะสม แต่ตัวคิโยเองก็อยากไปเยี่ยมคามุโระ ถึงแม้ว่าตัวเขาจะไม่สนิทก็ตาม แต่ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ทั้งคู่ได้คุยกัน ตัวคิโยก็เลยอยากจะเข้าไปทักทายสักหน่อย แต่ความจริงแล้วนะครับ การทักทายคามุโระก็ไม่ได้สำคัญเท่าไหร่นะครับ แต่สาเหตุที่ไอโนโคจิพูดแบบนั้นก็เพราะว่าซากายานินะครับคงจะไม่ไล่ไอโนโคจิ ซึ่งไอโนโคจินะครับก็พอจะรู้สาเหตุที่ซากายานิแพ้ และได้ถามว่าได้หาตัวคนทำหรือยัง ซากายานิก็ได้บอกนะครับว่ากำลังทำไปได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ พอตกเย็นๆนะครับ คามุโระก็ได้เดินออกมา ซึ่งคามุโระก็แปลกใจนะว่าทั้งคู่นะครับมารอทำไม อย่าบอกนะว่าตัวเธอรู้สึกผิดซากายานิ มันไม่ใช่ความผิดของเธอสักหน่อย ว่าแต่ไอโนโคจิเธอมาที่นี่ทำไม ซึ่งไอโนโคจิก็บอกนะว่ามีคนโดนไล่ออกแบบน่าสงสัย ตัวคิโยคงจะโกหก ถ้าคิโยบอกว่าตัวคิโยเองไม่ได้สงสัยอะไร ซึ่งคามุโระก็บอกนะว่านี่เธอสงสัยฉันงั้นเหรอ และขณะที่ฉันเป็นพวกขโมยของโดยไม่ลังเล คิโยก็บอกนะว่านั่นมันเป็นแค่เรื่องในอดีต อย่างน้อยเธอก็ไม่ได้แย่สุดในชั้นเรียน ดังนั้นการที่เธอถูกไล่ออกจึงเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจ ซึ่งก็ได้มีคนบอกนะว่าการไล่ออกนะครับ เลือกคนโดยการจับฉลาก ขนาดอายาโนโคจิก็ยังตกใจนะครับ แต่ซาเคนี่ก็ได้ถามนะครับว่าเธอคิดว่าฉันตัดสินใจผิดหรือเปล่าคิโย คิโยก็กำลังคิดนะครับว่าคามุโระนะครับจะรู้สึกยังไงนะครับ ที่ตัวเองนะครับโดนไล่ออกนะครับ ที่ตัวเองโดนไล่ออกนะครับเพียงเพราะแค่การจับฉลาก ซึ่งตัวคามุโระก็บอกนะว่าตัวเธอนะครับรู้สึกตกใจ เพราะยังคิดอยู่เลยว่าจะใช้วันหยุดครั้งต่อไปยังไง แต่จู่ๆก็กลับโดนไล่ออกซะงั้น ซากายานิก็ได้บอกนะครับว่ามันเป็นความผิดของตัวซากายานิเองที่ทำเรื่องเลวร้ายแบบนั้น แต่คามุโระก็บอกว่าไม่เป็นไรนะครับ ตัวคามุโระไม่ได้โทษซากายานิเลย และตอนนี้ทั้งสามเราก็เริ่มเดินทางกลับบ้าน คามุโระก็บอกว่าถึงแม้ตัวเธอจะโดนไล่ออกนะครับ แต่เธอนะครับก็ได้คิดแผนการใช้ชีวิตไว้แล้ว ในขณะที่เดินเหมือนว่าคามุโระจะเดินเร็วเกินไปนะครับ ซากายานินะครับที่พยายามเร่งตามนะครับก็ได้ล้มลง คามุโระก็ได้ถอนหายใจนะครับแล้วยกซากายานิขึ้นนะครับ แล้วบอกว่าพรุ่งนี้ฉันจะไม่อยู่แล้ว รีบหาคนมาแทนที่ฉันด้วย ซึ่งทั้งสองก็ได้คุยกันนะครับ หรือว่าด่ากันก็ไม่รู้นะครับ แต่ในท้ายที่สุดนะครับตัวคามุโระนะครับก็ได้ให้ซากายางินะครับสัญญาเรื่องหนึ่ง คือเธอนะครับต้องให้การให้คนทรยศนะครับเดินตามเส้นทางเดียวกัน ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะหมายถึงว่าแบบว่ามีจุดจบเหมือนคามุโระนะหรือว่าโดนไล่ออกนั่นแหละซึ่งซากายางินะครับก็ได้สัญญานะครับและบอกว่าตัวเธอนะครับจะไม่ให้อภัยคนทรยศแน่นอน ในขณะที่ทั้งสองคุยกันนะครับคามุโระก็ได้หันมามองคิโยนะครับที่อยู่ด้านหลังแล้วบอกว่าเธอนั้นเป็นคนคอยดูนะว่าซากายางิรักษาสัญญาไหมอายาโนะโคจิ ซึ่งอายาโนะโคจิก็พยักหน้านะครับ ตัวคามุโระก็ได้เปลี่ยนรองเท้านะแล้วบอกว่าให้ทั้งคู่ไปได้แล้วเพราะตัวคามุโระเองก็ไม่ใช่นักเรียนของที่นี่แล้ว คิโยกับซากานินะครับก็ได้แยกทางกันนะครับ แต่เหมือนสักพักนะครับคิโยนะครับก็จะดักรอซากานินะครับพอทั้งคู่เจอกันคิโยก็ได้ถามนะว่าเธอแพ้ได้ยังไงและรู้สึกยังไงบ้างกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ แต่เหมือนซากานิก็จะบอกนะว่าจริงๆแล้วนะครับคามุโระก็ไม่ได้พิเศษอะไรนะครับการมีหรือไม่มีคามุโระนะครับก็ไม่ได้ส่งผลต่อชั้นเรียน คิโยก็บอกว่านี่ดูไม่เหมือนซากานิคนเก่านะครับที่แบบว่านิ่งๆนะครับดูแบบว่าเปลี่ยนไปนะครับซึ่งคิโยก็คิดนะครับว่าถ้าการไล่คามุโระออกนะครับไม่ได้ส่งผลต่อซากานินะครับตัวคิโยเองก็คงจะไม่รออยู่ที่นี่ ซึ่งซากานิก็ได้บอกนะครับว่าคิโยมั่นใจเกินไปแล้วและดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับซากานินะครับก็รู้สึกกังวลเล็กน้อย และคิโยนะครับก็ได้พูดสิ่งที่อยู่ในใจซากานิออกมานะครับ การไล่คามุโระออกนะครับไม่ได้ส่งผลต่อห้องเรียนแต่มาส่งผลต่อความรู้สึกของเธอใช่ไหม ซึ่งซากายานิก็ได้ตอบนะครับว่าใช่ถ้าตรงนี้นะครับผมจะสรุปบทสนทนาต่อไปแบบสั้นๆนะครับเหมือนว่าคิโยจะถามนะว่าว่าเธอนะครับควรจะอ่อนแอกว่านี้และควรเก็บคามุโระไว้เพื่อในอนาคตแต่ซากายานิก็ได้ถามนะครับว่าคิโยนะครับต้องการให้เธอเห็นแก่ตัวและเก็บคามุโระไว้งั้นเหรอ ซึ่งจริงๆนะครับคิโยก็ไม่ได้หมายถึงแบบนั้น ที่คิโยหมายถึงคือตัดสินการไล่ออกนะครับจากพวก โอ เอ เอ นะครับคะแนนรวมหรือผลงานหรือว่าอย่างอื่นแทนนะครับที่ไม่ใช่การจับฉลากใช้ดวงแบบนี้นะครับ แต่ซากายานิก็ยังมั่นใจนะครับว่าการมีหรือไม่มีของคามุโระนะครับก็ไม่ได้ส่งผลอะไรขนาดนั้นซึ่งซากายานิเองก็ไม่อยากยอมรับนะว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับมันกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก และเหมือนคิโยก็จะบอกนะครับว่าตอนนี้ใครจะเป็นห้อง เอ นะครับก็ไม่สำคัญเพราะตัวคิโยนะครับสามารถเข้าไปช่วยเหลือคนที่อยู่ต่ำกว่าได้อยู่แล้ว และความมั่นใจของซากายานิที่คิดว่าจะไม่แพ้นะครับทำให้คามุโระต้องโดนไล่ออก แล้วซากายานินะครับก็ได้เล่าถึงอดีตของตัวเองว่าตัวเธอนะครับไม่เคยมีเพื่อนแม้แต่ฮาชิโมโตะคามุโระหรือว่าคิโตะ เธอนะครับแค่ใช้พวกนั้นเป็นเครื่องมือจนหลังๆมาเธอรู้สึกได้นะครับว่าคามุโระนะครับได้กลายเป็นเพื่อนของเธอและคิโยก็ได้คิดนะครับว่าจริงๆแล้วซากายานินะครับแค่หลอกตัวเองว่าการเป็นคนฉลาดนะครับคือจะไม่มีทางอยู่ภายใต้คนใดคนหนึ่งนะครับ ซึ่งคิโยก็บอกว่าอย่างน้อยตอนนี้เธอก็น่าจะรู้แล้วนะว่าการเสียคามุโระไปมันทำให้เธออ่อนแอลงแต่มันก็สามารถทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้นได้เช่นกันซากายานิก็ได้โค้งตัวเธอนะฮะเหมือนว่าจะขอบคุณเหลือสักอย่างนี่แหละก่อนที่จะเดินจากไป คิโยก็ได้คุยกับตัวเองนะว่าท้ายที่สุดแล้วการที่คามุโระโดนไล่ออกนะครับก็เป็นประโยชน์ ไม่มีตัวแปรไหนแล้วนะครับที่ส่งผลต่ออารมณ์ของซากายางิได้มากเท่าตอนนี้ และหลังจากนี้ซากายางิเองนะครับต้องเจอกับห้องเรียนอื่นที่พัฒนาขึ้นอย่างมากและต้องเจอกับอารมณ์ที่เธอไม่เคยเจอมาก่อน และโตคิโยเองนะครับก็กำลังวางแผนเรื่องเค อิจิโนเซะและเรื่องชั้นเรียนนะครับเพราะในการสอบปลายปีนะครับอีกแค่สองเดือนมันก็จะมาถึงแล้วพอดูเวลาที่เหลือนะครับคิโยจึงตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างทำให้ตัวคิโยนะครับมีตัวตนที่น่าจดจำสำหรับคนรอบข้าง นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทที่แปดหรือบทที่เก้านะครับไอ้ตรงไอ้บทพูดบางบทผมเปลี่ยนนิดนึงนะคือแบบ ครับเปลี่ยนวิธีพูดแต่ว่าเนื้อหาประมาณเดียวกันนะครับเพราะว่าผมก็งงๆเหมือนกันผมก็อธิบายตามที่ผมเข้าใจนะใครที่อันนี้ก็สามารถไปอ่านได้ในดิสผมนะครับตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงผมเป็นอะไรนะ เออมันแบบมันแหบๆหรือว่ายังไงไม่รู้อ่ะผมพยายามกินน้ำนะแต่ว่ามันได้แค่นี้จริงๆนะครับก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่ลงคลิปช้าแล้วก็ผมจะพยายามรีบลงให้ตรงเวลานะครับบ๊ายบายทุกคนขอให้โชคดีครับ